ถ้าจะให้เทียบกับเสื้อผ้าตัวโปรดที่คุณสวมใส่อันสวยสดงดงาม นั่นก็คือคุณค่าของเสื้อผ้าที่คุณใส่ที่ทำให้คุณนั้นดูดี แต่ผ้าขี้ริ้วที่คุณอาจไม่ต้องการมันมาสวมใส่ แต่มันกลับเป็นผ้าอเนกประสงค์ที่ใช้เช็ดถูข้าวของเครื่องใช้ แม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ภายในบ้านให้ดูสะอาดตา แวววาว ดูปราศจากฝุ่น หรือแม้กระทั่งคราบสกปรก เพียงเราอย่าไปมองข้ามสิ่งต่างๆ ที่คิดว่ามันไร้ประโยชน์ อย่างเช่นเศษอาหาร ซากพืช ซากสัตว์ ซึ่งมันก็ยังเป็นปุ๋ยชีวภาพที่นำมาใช้ประโยชน์ให้กับเราต่อไปได้อีก ถ้าจะให้เปรียบกับชีวิตคน ว่าอย่าไปตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ไม่ว่าจะมาจากการแต่งตัว ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือแม้แต่ชีวิตความเป็นอยู่ มันก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่า และก็มีบทบาทที่สำคัญเหมือนกันทั้งสิ้น ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างให้คุณดู อย่างเช่นสิ่งปลูกสร้าง อาคารบ้านเรือน ถนนที่สะอาด หรือแม้แต่สวนหย่อม สนามกีฬา ไร่นาต่างๆ ที่คุณเห็นแล้วสบายตา เห็นแล้วว่ามีคุณค่า ก็ล้วนแล้วแต่คนที่เขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ เปรอะเปื้อนไปด้วยการทำงานอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบที่เขาต้องทำ เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามในสิ่งที่คุณเห็นว่าไม่ใช่สิ่งที่มีค่า และก็เป็นสิ่งที่ไม่มีความจำเป็น